มาตอนบ่ายบัดนี้พี่น้องเสียงฟ้าฮ้องกะตึงตั้งตึงตั้ง
มาเจอเราบ่ายบ่บัดนี้
มาเจอเราบ่ายบัดนี้คือหลายผู้หลายคนแท้บัดนี้
เปลี่ยนสีก็มี
แม่น
อ๋อถือไม้ผู้นั้นบ้านบาน
สามคนได้เป็นผู้ชักบัดนี้
เออยันบ่ทัน
แม่นญาติบ่ทันผู้ดำผู้ดำก็มีแต่ผู้ไว้
สามเดือนพี่สบายดี
สบายดีรอบแรงรอบบ่าย
สบายดีเราแรงเราบ่าย
สบายดีน้องมินตา
สบายดีน้องมินตาสบายดี
น้องลูกปลาสบายด
ลูกปลา
ี
สบายดีน้องเตี้ย
เปลี่ยน มาบัดนี้
เปลี่ยนสี
ใส่เสื้อแขนยาวแล้วบัดนี้
นี่เราจะได้ใส่รอง
แมน
เหมือนใส่ดองฮุบ
ระวังว่า ยันมัวว่านักลงเกิบ ไว้เด้อทางนั้นเด้อน้องติ๊กเด้อสบายดีน้องติ๊ก
สบายดีเด้อสบายดี
โอ้นั่น สบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC หมู่เพื่อนที่เคารพและฮักแพง เบิดสุขุสุคนเบิดทุกหม่องทุกบอนพี่น้องเอ๋ยเนาะบ่ว่าสิเป็นทางในทางนอก อยู่ไกลอยู่ไกล เบิดทุกหม่องทุกบอนพี่น้องเอ๋ย มื้อนี้ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube บ่าวคำไพบ่าวลาวคือเก่าพ่อแม่พี่น้องเนาะ พ่อๆกันกับบ่าวคำไพก็อยู่ที่บ้านน้องลูกปลามื้อนี้พ่อแม่พี่น้องเอ๋ยเนาะ มาเยี่ยมยามถามข่าว สารทุกข์สุขดิบพี่น้องเอ๋ยเนาะ กิจกรรมประจำวันของน้องเพิ่นเนาะ ว่าตอนนี้น้องเพิ่นเฮ็ดอีหยังอยู่พี่น้องเอ๋ย ก็คือเห็นดำนาพงพี่น้องเนาะ ดำนาพง ดำไปแล้วก็2 มื้อมื้อที่3มื้อนี้พี่น้องเอ๋ย ก็ยังบ่ทันแล้วเทื่อว่าซั่น อีกประมาณ 3-4 มื้อพู้นแหละคันว่า สิแล้วเนาะ ก็นาก็ให้เดียวพี่น้องเอ้ยก็บ่หลายดอกก็ กว้างได้พี่น้อง ดำนาแห้งเนาะดำนาพง นั่นแหละบ่มีน้ำ ดำชัก ตะดุพี่น้องเอ้ย ตอนบ่าวไผมาเมื่อก่อนก็ได้ไป ดำซอยน้องๆเพิ่นอยู่เนาะมามื้อนี้ก็ คือเก่าหั่นแหละพี่น้องเอ้ยก็สิได้ลงไปดำซอยน้องๆเพิ่นก่อนเนาะ แต่ว่า น้องๆเพิ่นคือสิขึ้นไปกินข้าวเที่ยงบ่หรือว่าจังใดพี่น้อง มิดชะม้อยอยู่เนาะ เพิ่น ขึ้นกินข้าวเที่ยงอยู่เทิงเฮือนใหญ่เพิ่นบ่หรือว่าจังใด โอ้ยทางบ่าวกับไผก็สิออกไปหาผู้ใดพี่น้องเอ้ยกินข้าวกินน้ำซะก่อนพี่น้องเนาะ เริ่ม เมื่อยแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะหลังจากขึ้นมาแต่ดำนาซอยทางกัน น้องๆเพิ่นเมื่อกี้นี่เนาะทางบ่าวกับไผก็ สิได้ไป ออกหากินข้าวก่อน จึงสิ กลับมาแวทางน้องๆเพิ่นอีกเทื่อนึงพี่น้องเอ้ยเนาะ อ้าวมาบัดนี้แม่นผู้ใดยอไปช้างมาบัดนี้พี่น้องเอ้ย บ่แม่นน้องลูกป่าบ่ยอเพิ่นยอเพิ่นได้พาข้าวมาสู่กินบ่มื้อนี้เนาะ
อย่างเด้
แม่นยังบัดนี้
นี่
เอาต้อยตำบักหุ่ง ตำบักหุ่ง
ปลา
เออ
แจ่วปลาปลาข้อ
ยังอันนี้ บ่
ฝีมือผู้ใดนี่น้องป้า
ตำบักหุ่ง
ตำบักหุ่งปลาข้อ
โอ้
เบิ่ง
แจ่วปลาดุกทอดปลาบึก
โถอ่าน
ปลาหมึกบ่อีหล่ะนี่
อุ้ย
เนอะ
ปลาหมึกมาใช้อันนี้นะ
น้องป่าย่อมาให้ฮอด
ผักมา
พี่น้องเอ้ย
โอ้ย
ออก
โอ้ย
อยากตำคุ้มนี่น้องๆนี่
ผมเพิ่นว่าดีได้ได้
สบายดีเด้
อ๋อสบาย
ไปตาย
อ
ดีสบายดีโดย
ดำหน้าซอย
โดย
อยู่ได้หนึ่งเนาะ
คักแท้นี่
โอ้ย
เพิ่นแซ่บเด้อ
ขึ้นมาค้ามาเป็นมาข้อบัดนี้ ไม่ได้จะมานั่งนำ
เอามาได้อีละ
บ่สิบ่กินข้าว
เจ้ามากินอยู่นี่
เอานี่เด้นี่คลิปบักใหญ่หนึ่งนี่
บ่กินรอด
บ่เวิร์ดดอกนี่ฮะ
โดย เอาซะทางเพิ่นจิเมื่อ
ไปก็ได้เดี๋ยว มาเดี๋ยว
โดย
โอ้ย
น้องปลา
อืม
อ้ายนี่มึงแน่ ทั้งเพชร ทั้งแซ่บ
ทั้งเพชรทั้งแซ่บ
ปลาแม่นไผตำหุงนี่
ไอ้ต้อย
ไอ้ต้อยสูตรเพิ่นเฮ็ดจังได๋สูตรเพิ่นน่ะคือแซ่บคักแท้นี่
ยัง
ปอกกับไผเนาะ
ตำบักหุ่งหั่นบ่
แม่น
ตำบักหุ่งใส่น้ำนะบ่ได้ใส่ปลาแดกได้เลย
บ่ได้ใส่โคกอีก
ใส่โคกอยู่แต่บ่ได้ใส่น้ำบ่ได้ใส่ปลาแดก
เอ อ
ต่อไป
มาแต่ใช้เจ้าดาวเครือจะย่อยหู
ค่อยมาฉากโทรศัพท์
มาแต่เฮือนนายพู
หน่อย
คักดีๆเพิ่นเฮ็ดเนาะโอ้สุดยอดเลยดิ หรือว่าเยี่ยม
ว่าหยอกชื่อกา
นี่
ป่นยังเมื่อกี้นี่ ป่น
แจ่วปลาดุก
โอ้ย
เจียวปลาดุกป่นปลาดุก
เรียกว่าครั้งแรกเลยทางมาทากะ
ว่าหยอกชื่อกาเอามาให้กินดีลูกปลานี่
บ่นั่นแบบเกรงใจเพิ่นเนาะ
แม่น
ห้องน้ำลางโกกโกกอยู่
คาดว่าสิบอนครับไม่ตีจากเพิ่นว่ายันว่า อันนั้นโพด
นี่บ่ได้ให้กินเลยนะ
ห่านเบิ่งแหน่
เฮ็ดได้จะพี่น้องจะเป็นเลย
โอ้ย ทาง
เฮาก็บ่ได้วะ
เรือครั้งแรกเลยเนาะ
แม่น
ครั้งแรก
แต่ข้าของ
โอ้ขอบใจเด้อ
มุกขอบใจได้หลายได้หลายเด้อเนาะ
เดี๋ยวมาปัญหาสิ พาไปหาอันว่า มาเฮ็ดตับกล้วยปลา มาสู่ปลาทากินตับกล้วยปลา
ยังตับกล้วยปลา
แม่น ลาบตับกล้วยปลาบ่ลูกปลา
ตับกล้วยปลา
ตับกล้วยปลา
ลาบยังน้องปลา
ใบบัวบกกันบ่
ใบบก
ใบบัวบกติ
ใบบก
ใบบก
ใบบกกันกินหมากมันนะ มาหมากกระบกมันบ่
บ่แม่น
บ่แม่น
ใบบก
มันอยู่ในใช่ไหม ต้นใหญ่ต้นน้อย
ต้นน้อย ใบมน
เป็น โอ้ใบมนน้อย
หลายใบได้บ่แม่นว่าสั่นต้นชุงเพียงหัวเข่าพี่เพิ่นบอกเพียงอันนี้ก็มี
เงา
เพียงแอวก็มี
หาอยู่ใส่ได้นี่
แถวป่าก็ได้
บริเวณใกล้นี่มีบ่
โดย
บอกคือสิหลายแท้
ที่น้องเคยกินบ่
เคยกินแล้วบัวบก
บ่ ต้นใบ
บกก็ต่างหาก
ใบบก
บ่
ต่างหากได
ต่างกันบ่เนี่ย
บัวบกกับตัวเฮาขาย
ผู้หนึ่งเพิ่นบ่
อันคนละอย่างใช่นี่
ใบอันน่ะบัวบกหามันอยากคือใบบัวแต่ว่ามันน้อยกว่า
อันนี้หันอยู่ในโคกน้ำป่า
เจียวปลากระแซบหน่อยไผเจียวปลานะ
ไม่เท่า
ปลาลูกบ่ ลูกนาลูกพัน
ลูกพัน
โอ้
ปลาดุกพันนี่แบบเดียวกันบ่กับปลาดุกกันเพิ่นเลี้ยง
อันนั้นแล้วปลาดุกพัน
เพิ่นพันเอาบ่
เพิ่นพันเอาได้จากได้เป็นถอดก็
เพราะว่า FC เพิ่นว่าปลาดุกพันเนาะมื้อน่ะมื้อที่ว่าน้องว่ากินข้าวกับแกงปลาดุกพันเพิ่นว่าปลาดุกพันนี่ แบบเดียวกันบ่กับปลาดุกที่ว่าเลี้ยงเอานะเพิ่นว่าที่ อันเดียวกันบ่
โดย
<laughs> อันเดียวกันเด้อพ่อแม่พี่น้อง FC เนาะปลาดุกพันกับปลาดุกเลี้ยงอันเดียวกัน
ปลาดุกหน้าเพิ่นก็เลี้ยงก็มีเดี๋ยวนี้เนาะน้องปลา
แม่น
มีเด้เพิ่นเอาไปเลี้ยง
คักคือดี หรือว่าทางน้องต้อยเพิ่นตำบักหุ่งกับป้าบอกไว้ว่าสุดยอด
คือว่าตำหูใส่น้ำบ่ได้ใส่ปลาแดกเลยได้
ทั้งแซ่บทั้งแซ่บทั้งเผ็ดเดี๋ยวนี้ฮะ
หรือว่าบ้านนาเพกเนาะเพิ่น
ตำหุ่งใส่น้ำอยู่พี่
หรือว่าเป็นบางคนแน่นอนน้องปลาเนาะ
เนื้อสูตรเพิ่นนั่นนี่
โอ้สูตรต่างหาก
สูตรบ่ต้อยเฉพาะ
เจ้าได้
ได้ข่อยบ่เคยตำ
ใส่บ่ปลาแดกเจ้าตำ
น้องข่อยใส่แล้วข่อยบ่เคยกิน
และบัดนี้ที่น้องต้อยตำนี่ เจ้าปรุงใหม่บ่หรือว่าบ่ได้ปรุง
น่ะปรุงเองเรา
เรา
บ่ได้ปรุงใหม่ได้
บาดที่เราเอามาสู่กินนี่ บ่ได้ปรุงใหม่
แล้วถอกน้ำปลาราดทั้งซื่อ
แซ่บอยู่เลย ถือว่าคักอยู่
แม่น ทั้งนี้โดทำเอาแซ่บแท้เอาว่า
เราซอยปลาดิบไปใส่
หือ ซอยปลาดิบใส่
ซอยปลาดิบใส่
จะตำหุ่งนะ
แม่น
เยอะ สร้างว่า
จักว่าแม่นจักอันแบกแห แบกแหมาตึกเมื่อกี้นี่บ่
แต่ว่าตึกแหได้ตัวเดียวใส่เบ็ดได้สองตัว
ซอยปลาดิบ
ปลาจังก็น้องปลานะ
ปลาปาก
ใหญ่แต่บ่
บ่ได้สับสองนิ้วนี่แหละ
ตรงนี้
ได้สามตัวเขาก็
ซอยดิบตามใส่ได้
เพิ่นก็ ขูดเอาแล้วก็บ่ได้ตำใส่แล้วเอาใส่โป๊กเทิงๆมันแล้ว
โอ้
โอ้แต่ว่าเรามาหาข่อยนี่บ่มีได้ เราบ่ได้เอาใช้
เราบ่เอาใส่เราใส่จาน
แม่นเราใส่แต่โตที่เรากินพี่น้องเอ้ยบ่แม่นว่าเรามาตับปนได้ที่น้องเอ้ยอย่าเผานั่นได้คำแนะนั่นก็อยู่ข่อยก็ว่าสิครั้งแรกได้ในชีวิตที่กินแบบนั้น
จะพอเห็นยังแปลกๆอยู่
แม่นแล้วฟังน้องป่าเพิ่นว่าเพิ่นขูดเกล็ดมันออกแล้วก็
เอ็ดเตี้ยเป็นคนซอยปลา
ซอยเนื้อปลา
เอาขี้อย่างเอาแล้วก็ซอยเนื้อปลาเพิ่นมากินกับตำบักหุ่ง สูตรของน้องต้อยปลาดิบเลยนี่
ปลาดิบเลยบ่ได้จิ้งบ่ได้ปิ้งบ่ได้จี
เจ้าได้จ้ะเจ้ากล้ากินอยู่บ่เจ้าน่ะ
ให้ก็ซอยจุเนาะอันนี้เนาะ
กินตำบักหุ่งร้านมันก็บ่ได้ดีต่อสุขภาพ
เนาะ
จักแซ่บบ่แซ่บน้องปลา
เสียวได้ข่อยบัดนี้เดี๋ยวเห็น
บอกกับไผเพิ่นถือข้าวมา ติบหนึ่งเบิด
เบิ
เลยติบหนึ่ง
ติบหนึ่งเด่นอ่ะ
ติบเข่า
หมดแต่ข่าวแล้วติบข่าวสิบ่ได้หมด
แม่นโอ้ บ่ทันน้องปลาแล้วบัดนี้บ่ทันน้องปลาแล้วบัดนี้โอ้ยบ่ทา
เบิดติบหนึ่งว่าจะไปคนเดียวมาผมยังอยู่ข้างหลัง
แม่น บัดน้องปลาใส่ว่าเบิดแต่เขา
ปลาไปถือเข่ามา
ยูบเรื่องนี้ว่าสิบ่ทันหมกเราเทื่อแน่ว่าติ
ปลาเห็นแล้ว
บ่ธรรมดาเลยน้องปลานี่ก็ดี
วันนี้ตอนแรงประมาณจักโมงนี่ล่ะในลง
ช่วยแกสองประมาณ1 โมง 1 โมงครึ่งไป
1 โมงครึ่งลง
2 โมง
แล้วจะบอกว่าถาคือว่าขึ้นไป อ่านมาถาไปต้มไก่เลยว่ะ
โอ้ พอดีว่า กินดูแล้วก็เปลี่ยนเมนูใหม่นี่
โอ้
กินแต่เมนูเก่าอะไรก็
ต้มแล้วแต่มันบ่สุกมันนานสุก
ตลอดเลยเนาะ
เลยเมนูนี่มันสุกไว้
เลย
ปิดมาจัดเลย
หรือว่าลาบหมูตันทางน้องบูเพิ่นมักเว้าแต่เก่าเนาะ
ลาบหมูตัน
ตำบักหุ่ง
ลาบหมูหยัง
ลาบหมูตันเพิ่น
แม่นบ่แม่นบ่หมูตัน
หมูปอง
หมูปองอันนี้ตันบ่ตัวนี้
บ่ปอง
ปองอยู่
ลาบหนูท้าล่ะปะ ค่อยไปนะ
ลาบหมูท่ามัน
แม่นแจ่วพริกบ่
แก้วพริก
ทางบ้านน้องโบเพิ่นเอิ้น
เออเริ่มท่า
คือกัน
แม่น
โอ้ย
สิลาบหนูท้าสู่กินเพิ่นว่า
สั่งเอิ้น
ทางบ่าวกับไผก็บ่เคยกินลาบหนูท้าเทื่อ ใช้ลาบหนูท้าน่ะเอามากินบ่อยู่ว่ะเพิ่นเอามาโลดมีแต่แจ่วพริก
แรงชื่ออยู่
แม่น
นี่เนาะ
ไปโลดปลาโถนี่ว่ะแบบนี้มัน หนุกทามาแต่ทางไหนนี่
ลูกท่ามาใหม่
แม่น
ปิดมาจากสวนสด
กูน่าประมาณ 2-3 โมงนี่เนาะมันเข้าต่อเนาะ
บ่ฮอด3
ฮอดบ่
ประมาณ2 โมงนะเนาะแต่เก่ากันเนาะ
2
คันมันแดดมื้อนั้นยัง2 โมงปลาย
บางทีก็1 โมง
บางทีก็
ฟ้าขึ้นมาสิลงไว้อยู่
แม่น
หรือว่า
กินอิ่มแล้วว่าข้าวชุมเจ้านะ เรียบร้อย
โอ้ยสุมหอยกินจะมาหมด
อืม
ผู้ละถ้วย
เออ
ถ้วยรอด
อ่ะ
กินกับหงบ่คือผู้ละถ้วย
อ่ะก็ผู้ละถ้วยค่ะ กระโตกละถ้วยเฉย
ปลาหมึกก็แซ่บไปดี ปลาหมึกเพิ่นผางมาแต่ไทยบ่อีล่ะ
ๆแม่น
ผู้ใหญ่เพิ่นผางมาแต่ไทย
แม่นพระอาจารย์ฝากมาให้
โอ้
พระอาจารย์ ทางมาทางประเทศไทยพุ่นบ่
ทางมุกดาหาร
ทางมุกดาหาร
แซ่บอีเนาะขอบคุญขอบคุณทางพระอาจารย์เพิ่นหลายๆเด้อเนาะ
โดย
ทางน้องปลาเพิ่นก็เอาปลาหมึกมาให้ซีมมื้อนี้
โดย
ปลาหมึกพร้อมแก้มกับตำบักหุ่ง
ทอด
ถือว่า
เข้ากันคักปานหยัง
ถือว่าบุญมาวาสนามีเนาะ
โอ้ยอาหารมาแต่ไกลใช่มาแต่ไทย
แม่น
บ่าวอันติดอ่องเพิ่นมามื้อเดียว
มานครับ
มานซับ
สำนัดบ่วะ
บอกกับไผมา อยู่ว่าทางโกน
แม่น อ้ายมากับบ่าวถาเที่ยวมานี่ท่าหยุดโกน เนาะลูกป่ายังบ่ได้หมานเนาะ หากะหมานมื้อนี้ อ้าวโธ่ ว่ะ
เอาขอบ
คือว่าแล้ว
น้องปลาหลาย
คือว่าแต่เมื่อก่อนกะทางน้องป่าเพิ่นก็เอิ้นอยู่ได้
แม่น
หากแต่ว่าเฮากะเกรงอกเกรงใจเพิ่น ก็เลยบ่ได้ไปกินเพราะว่ามื้อนี้ ก็จังฮับไม้ตีจากเพิ่นกะเพิ่นกะอุตส่าห์ย่อมาให้ฮอด
คักแน่เนาะ
แม่นย่อมาให้ครั้งแน่คันว่าบ่ฮับในครั้งนี้ก็คือลูกป่าเพิ่นว่าได้บัดหน้าก็ฮอดบ่ให้กินจักเทื่อว่า
แม่นคือแบบมาเฮาบ่ฮับคือว่าโพดเนาะ
แม่น
คือสิว่าเฮาอันนั้นโพดนะ
ก็คือว่า
เกียรติเพิ่นนะ
แม่นคือเฮาก็คือว่าเป็นคนขี้ร้ายโพดน่ะนะ
แม่
เนาะ
หรือว่าน้ำมุกน้ำใจของเพิ่นเนาะ
แม่น
จะได้ก็ขอบมกขอบใจน้องลูกปลาหลายๆ
แม่น
เทื่อหน้า
ไปมือหนึ่ง
เจ้าสีมือเจ้าเด้อ ตำหุ่งเด้อ
อยาก
อยากอันสีมือน้องปลานะ
เกลือบ้านนาเตยคำ
บ่
เออเกินเตยขอมใส่
ขอมใส่
จะหลุดเกินเตยปีนใส่ขอมใส่
ขอมใส่
คันล้อปีนใส่นี่ยังใครเด้เนาะ
แม่น
รถเป็นคัน
รถเป็นคันนี่ห่วยลิ้นอยู่โคตรพุ่นแหละ
จักซ้ำไหนแล้วเนาะ
เออพังกว่ารถเนาะมันก็ใหญ่กว่าล้อ
โอ้
ต้องเข้มหลายกว่าเนาะลูกป่า
โดย
มันเค็มนี่บ่ต้องห่วงไงเนาะ
บ่ต้องห่วงเรื่องเค็มนี่
ไก่น้องปลาบ่ได้นี่
แม่นบ่ลูกป่าไก่จะบ่นี่
แม่น
เมื่อวานนี่ก็สองตัวว่าเมื่อวานนี่
สองตัว
เลี้ยงไก่หลาย
เมื่อวานนี่ก็จัดไปสองตัวตัวใหญ่บ่เมื่อวานนี่จัดนะ
โดย
คนจะคนน่ะ
หลายคนแล้ว
กินเบิดอยู่บ่
บ่พอ
บ่พอ
ละวานมาบอกคือว่าหลายคน
ข้าวใหม่พุ่นแหล้ว
ตัวนี้นึงเขาไหม้
ว้าว
แล้ว
ละวานมา
แล้วไว้แล้วดำนาเนาะหลายคนเนาะ
แม่นและหลายคนและทางเขาไม่แก้ว่าสุกหลายคนมัน
แล้วว่าหลายคนก็ดำนาแล้วไว้ดอกว่ะ
โอ้ผมมาดำหน้าซอยบ้านนี่ต้มไก่สองตัวเลย
ประมาณจัก2-3มื้อนี่ก็เกียงเติดเด้นี่เดี๋ยวไวอยู่
คันไผอยากมาดำซอยแหละมาโลด
นี่
ยังทันอยู่บ่
แม่น
2-3มื้อนี่
บัดมือซ้ำท้ายนี่บางเทื่อฮอด3โตไก่นี่
นี่
ซ้ำตะกร้าพร้อมบ่ ตะกร้ายังจักตาลูกป่าทางนั้น3บ่
สี่
ยัง4เพราะว่า
ดำผงอีกบ่จ๊ะ ตะกร้าคือบ่มีน้ำ
จะเอาโซ่ได้ซะเอาทางหนองลงไปใส่
แต่บรรยากาศในครับ
เพราะว่าจักบ่มีเนาะ
สะความตัวลูกน้ำ
แล้วบ่ถามว่าบอกน้องปลาว่าปีหน้าชื่อจักได้อีหล่ะว่ะ เพราะว่าเพิ่นมาไล่ชักลูกทุกปีเพิ่นว่า
แม่นแม่นมีน้อง
มันบ่มีเงินที่น้องปลา
เนาะ
มีก็เงินบ่หลายคันซื้อจักก็มันบ่จุบว่าซื้อบัตรเติมเงินนี่ทางยากเนาะ
บ่พอสิได้ซื้อเนาะ อันนี้ก็คือว่าอะไรซื้ออันชื่อนี่ว่าจับนั่นวิทย์นี่เนาะ คือยามนี่ก็เป็นปุ๋ยเป็นหยังเนาะ มันก็หมกมัน
ค่าใช้จ่ายมันหลายในช่วงดำนา
เพราะว่ายามนี่ก็มันเป็นยามดำนา บ่ได้หาหยังมีแต่ซื้อกับใช้
ใครจะมีแต่ไก่ได้น้อยล่ะ พอบ่มีแนวกินก็พอได้
ยังจักโตบาดนี่
จักบ่ฮู้
เอาทางเบิดตะกี้ว่า50ไก่นะ บัดนี้สังหารไปจักตัวแล้ว
บ่ฮู้
บ่ฮู้จัก
โดย
คือสิสังหารไปหลายเติบแล้วเบิ่งนี่นะ
แม่นจนบ่ฮู้หลักเบิดบ่ฮู้เมื่อแบบนี้จักหน่อย
แรงงานกับใครจะใช้แรงงานตัวเองบ่โลกาบ่ได้จ้างเขา มีหลายคนเด้
พักผ่อนแล้วบ่มื้อนี้น่ะข้าขึ้นแต่ดำนานี่ยังอยู่
ต้องหามือพักผ่อนซะไป
โอ้ย
แล้วเพิ่นจักลงอีกได้อฮะ
โอ้ยน้องอันนั้นเพิ่นนั่นปล่อยป่าอยู่บ่ซะนะ
โดย
โดย
บ่ตาคิดว่าบ่ได้ปล่อยเด้นะมันบ่ไปบ่น้องบอกคำไผเนาะอันนี้นะ
น้ำบ่นั่นน้ำบ่ลวดไปก็มันบ่ไปดอก
แม่น
ก็จังเห็นเพิ่นแบ่งเฮลงได้ปลาตัวเดียวแบ่งเฮลงนะ
โดยเอาได้บาดนี้ทั้งน้องเพิ่นยังบ่ได้พักผ่อนไหนเพิ่นว่า
พักผ่อนซะ
สิ
ให้ทั้งน้องเพิ่นเมื่อพักผ่อนก่อนเนาะ
จีน้อยก็สิได้ลงงานต่อได้เนาะ
โดย
หรือว่าลุยงานต่อได้นี่
โดย
โดยขอบอกขอบใจเด้อ
เด้อ
โดย
ขอบใจหลายๆเนาะจังใดก็
แม่นขอบอกขอบใจน้องปลาสำหรับตำบักหุ่งมื้อนี้แซ่บๆเผ็ดๆพี่น้องเอ้ย
คักดี
เอามาพักผ่อน
โดย
พี่น้องเอ้ยเนาะทางบ่าวกับไผก็สิให้ทางน้องปลาเพิ่นไปพักผ่อนย่อนอารมณ์นอนเหยียดหลังเหยียดแอวซะก่อนเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยหลังจากที่ได้ขึ้นจากดำไห้ดำนาเนาะทางน้องเพิ่นก็เข้าไปในบ้านไปสากโทรศัพท์พี่น้องเอ้ยแล้วก็แวะมาหาทางอ้ายๆเพิ่นนี่เนาะเพราะว่าทางน้องเพิ่นก็ได้เอาพาเข้ามื้อนี้มาต้อนรับเนาะก็คือว่าทางบ่าวกับไผก็ได้เว้าหยอกเพิ่นนั่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะว่าหยอกเพิ่นว่าดำหน้าซอยกะต้มไก่สู่กินได้ว่าซั่นแต่น้องเพิ่นก็บ่ได้ต้มไก่ดอกพี่น้องเอ้ยก็ได้ตำบักหุ่งเนาะมื้อนี้ก็กับแจ่วปลาดุกแจ่วปลาดุกพันพี่น้องเอ้ยได้มาสู่ทางบ่าวกับไผกับบ่าวถาหรือว่าทางที่น้องมื้อนี้มา3คน3หนุ่มแต่ว่ามาคนละเทื่อคนละครั้งมาพบพ่อหน้ากันอยู่ทางบ้านนาแพกพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะมามื้อนี้ก็คือว่าน้องเพิ่นก็ได้ย่อเข้ามาคันว่าทางอันทีมงานหรือว่าทางอันบ่าวกำไพนี่สิปฏิเสธบ่รับไมตรีจากทางน้องเพิ่นก็คือว่าสิเป็นอันบ่คักอันบ่งามเนาะตามมารยาทพี่น้องเอ้ยทางบ่าวกำไพก็บ่ได้ว่าสิมากินน้ำทางน้องเพิ่นดอกเนาะก็ FC ทุกท่านทุกคนก็อย่าพาวอันดราม่าอย่าพาวว่าในนั้นในนี่เนาะตั้งแต่บ่าวกำไพได้มาอันถ่ายคลิปทำคลิปทางหน้าแผงนี่ก็นับเทื่อบ่ได้พี่น้องเอ้ยเนาะก็หลายเทื่อก็ตั้งแต่เดือน5ค่อย มานี่ก็สิได้อยู่ประมาณ 3 เดือน 4 เดือนพี่น้อง หรือ 5 เดือน ก็ถือว่าเป็นครั้งแรกพี่น้องเอ้ยเนาะ ที่ว่าทางน้องเพิ่นยอพาเข้ามาให้นะ ก็เลยฮับไมตรีจากเพิ่นเนาะ แต่ว่าเมื่อก่อนก็น้องเพิ่นก็ฮ้องอยู่นะ ฮ้องไปกินข้าวอยู่เฮือน อยู่ทางซานทางอันเฮือนพ่อตู้เพิ่นเนาะ ทางบ่าวไพก็บ่ได้ไปกินนำเพิ่นดอกพี่น้องเอ้ย เพิ่นก็ฮ้องตามภาษามารยาทเนาะ คนเฮาเห็นหน้าเห็นตากัน พ้อกันพี่น้องเอ้ย คนลาวเฮาเพิ่นก็สิมีมารยาท เวลากินข้าว ฮ้องแขกฮ้องคนประมาณนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ ก็ FC ทุกคนทุกท่านก็คือสิบ่ว่าจั่งใดดีเนาะ คันว่าสิบ่ฮับน้ำใจจากทางอันแม่ตู้เพิ่นกับน้องปลา มันก็สิบ่งามหั้นนะ ก็เลยจำเป็นฮับในครั้งนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ ก็สุดท้ายนี่ก็บ่าวคำไพก็บ่มีหยังพี่น้องเอ้ย สำหรับคลิปนี้ก็สิพอประมาณนี้แหละเนาะ ก็จะขอขอบอกขอบใจนำพ่อแม่พี่น้อง นำ FC เบิดทุกๆท่านแหละที่เข้ามาเบิ่งมาชมเนาะ มาติดตามเป็นกำลังใจนี่ให้ทางบ่าวคำไพตั้งแต่ต้นตลอดมาเนาะ ผิดพลาดประการใดก็ต้องกราบขอโทษขออภัยนำพ่อแม่พี่น้อง FC เฮาหลายๆท่านพี่น้องเอ้ยเนาะ สำหรับคลิปนี้ทางบ่าวคำไพสิขอจบคลิปไว้เนาะ ไปพ้อกันใหม่ในคลิปต่อไปพี่น้องเอ้ยเนาะ โดยสบายดี